อ้าวนี่ปลาตัวแรกของทริปนี้
มือเสียปอ
ปลาอะไรเหรอ
ไอ้บูเล่
ปลาบู่ทะเล
เดี๋ยวแก
คล้ายๆปลาบู่น้ำจืดเลยเนี่ย
เหมือนกันเลยแต่ว่าตัวนี้
มีครีบไหมมี
มึง
ครีบหรือเปล่า
ไม่มีอะไรเลย
เอาแล้วก็มึงอย่าให้ไอ้ กล้องมันหลุดนะมันจะได้ตีต่อ
แล้วไอ้ มึงเอาครีมมาไหม
มึงไม่ได้เอามาเมื่อกี้กูเห็นมึงมีอยู่ไม่ใช่เหรอ
ตุกครีมมันยังหัวกล่องวะ ใช่หัวกล่องให้มันตุกครีมฮะ
ดูดิไหนดูลักษณะดิ เฮ้ย โหตรงนี้
เนื้อเลยมันจะเป็นเดือยเฉยๆ
แล้วตรงนี้เว้ยมีขนตาด้วยไอ้เหี้ย
ไม่อยู่วะ
ในกล่อง
ไหนมาวางดูตัวดิ แต่มันเหมือน ปลาบูน้ำจืดเลยนะเหมือนกันเลยนะลายสีอะไรเงี้ย
ปลาบูแล้วเลย แต่มันแค่ไม่มีเกล็ดเฉยๆ
อ๋อแต่มันไม่มีเกล็ด เออเนาะ อร่อยไหมเลยตัวนี้
ตัวนี้เนื้อเหมือนคล้ายเนื้อไก่เลย
แน่นใช่ไหม แม่ตัวแรกช่างปอก็จัดซะแล้ว
งับมือกูด้วย
เฮ้ยเธอ <coughs> กูได้ตัวแรกก็มึงได้ถอดเสื้อตกปลานะ
ไอ้มึงยังไม่ตั้งกติกาครับดอ
แล้วถ้าเราไปถึงเกาะกัน
ถึงก่อนค่อยตั้งกติกา
โดนเดินลบไปเลย
นี่แค่ประเดิมแต่แล้วปล่อย ดึงไอ้ดุกทะเลโชว์
ปล่อยไป
อ้าวปล่อยเหรอ มันไม่ตายเหรอเลย
ไม่ตายมันโดนแค่ไอ้ลิ้นมัน